วิมานหนามเสียงสะท้อนความเหลื่อมล้ำแม่ฮ่องสอนไม่มีโรงหนังค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟาดไม่ยั้งรั้งไม่อยู่ สำหรับภาพยนตร์ดราม่าทริลเลอร์สุดเดือดเดือด อย่างวิมานหนามจากค่าย ดี เจ เอช ร่วมกับใจสตูดิโอที่นำแสดงโดยเจฟ ชาร์เตอร์ อิงฟ้าวราหะ เตยพงศกร เก่ง ศรีดา พัวพิมล พร้อมได้ผู้กำกับมือดีอย่างบอสนฤเบศกูโน ล่าสุดก็ทำรายได้ถล่มทลายหลังเข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ มุ่งหน้าสู่ทะยาน ห้าสิบ ล้านบาททั่วประเทศ ในโรงภาพยนตร์วิมานหนามได้มีการหยิบยกประเด็นปัญหาความเหลื่อมล้ำบอบช้ำทางสังคม มาสื่อสารมากมายทั้งความเหลื่อมล้ำความจน และความไม่เท่าเทียมทางเพศ ถ่ายทอดผ่านทางตัวละครและผืนไร่ บนดอยแม่ฮ่องสอน ทางนี้สถานที่ถ่ายทำจริงคือ ไร่ตาเพง ตำบลด่านชุมพล อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด อย่างไรก็ดีค่ะ ท่ามกลางเสียงชื่นชมจากคอหนังนี่อาจจะเป็นภาพยนตร์น้ำดีถ่ายทอดเรื่องราวจากแม่ฮ่องสอน ที่คนแม่ฮ่องสอนอาจไม่มีโอกาสได้ดู เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งออกมาแชร์ว่า เราคนแม่ฮ่องสอนอยากไปดูมากๆ แต่ที่นี่ไม่มีโรงหนังเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับข้อมูลดีๆ กลายเป็นเสียงสะท้อนความเหลื่อมล้ำอีกมุมหนึ่งจากประชาชนในพื้นที่ค่ะ ซึ่งงานนี้เองก็มีชาวเน็ตออกมีภาควิจารณ์เสียงแตก มีทั้งคอมเมนต์ที่มองว่า นี่คือความเหลื่อมล้ำที่มีอยู่จริง และเห็นได้อย่างชัดในสังคมไทย การเข้าถึงสังคมบันเทิงของคนไทยในบางพื้นที่เป็นเรื่องยาก แม้ตัวภาพยนตร์ถ่ายทำที่ตราดและมีเนื้อเรื่องที่แม่ฮ่องสอน แต่ตราดและแม่ฮ่องสอนกลับไม่มีโรงภาพยนตร์ค่ะ